บอกกับแม่ลูกสม
เนี่ยสวัสดีครับ นี่ ตามสัญญาครับมาบ้านน้อง มาบ้านนายคิงเนาะเอา แบ่งสุดตัวว่าเนาะโอ้นกหลายแห่ง นี่ครับผู้ใดสนใจอ่ะตัวนี้อ่ะ ให้ครับกูล่ะกูล่ะ โอ้แบบถุงทองถุงเงินได้ตะกี้เลยถุงเงินได้ยังกี่ละ ตัวนี้ตัวไหนเนี่ย
ทีเด็ด
นี่ที่เด็ดหรอ ตัวนี้นกต่อเนาะเจ้าที่เด็ดเอาเบิ่งครับโอ้ซ่านเฮ็ดเองพร้อม ซ่านเฮ็ดเองพร้อมว้าแจ๋วครับนี่ บ่ติดผม ท่านได้ติดผม เบิ่งตัวนี้ตัวนี้ลูกมันหรอ
แม่นมันจะลูกมัน
นี่ลูกว่ามีลูกที่เด็ดเนาะตัวนี้กับแม่ลูกผสมบ่
แม่น หน้ามันด่าง
หน้าด่างไอ้จวดที่เขานะ เอาพรไปจอนะ
บ่เคยจอดจักเที่ยเดะ
มันเห็นกันนะ โอ้นกหลายเลยครับ ใครสนใจก็โทรมาหาน้องแล้วได้เนาะ นี่เจ้าที่เด็ดนกตัว คิงมันมึนตัวนี่ คือว่าหาพวกมาติดให้มันไง
ผมบ่พอบ่ทันพอ
นี่ นกเขาชาวาครับตัวนี้ตัวนี้กับแบงครับพะเนียดก็มีนะครับนี่ พะเนียดก็เฮ็ดเองคือกันนี่ เนี่ยพะเนียดก็งามเหมือนกันเด้อนี่ นี่ครับ โอ้พะเนียดเบาดีว่ะ พะเนียดก็เฮ็ดด้วยเนาะนะ ฮะ
เฮ็ดตามสั่ง
ตามสั่งครับ โทรมาสั่งได้เนาะพะเนียดนกเขาชาวานกเขาใหญ่ นี่ตัวหนึ่ง คลิปนี้รีวิวนกน้องเนาะ นี่เจ้าที่ตัวนี้ลูกเจ้าที่เด็ดบ่
แม่นใส่ลูกแม่ผสม แม่ลูกผสม
เจ้าที่เด็ดนี่ก็จวดดีนะนี่ โอ้งามดีว่ะ ตัวนี้ก็ขุ่นดีเลยวะ เสียงตัวไอ้เหี้ยขึ้นนกแม่วะ
นกแม่
นี่ตัวนึงครับ
ตัวนี้คู่กันนี่
คู่ตัวใด
คู่ตัวนี้แหละ ต้นหน้าขาวๆนี่
โอ้ ขันไว้นี่
พันแล้ว
เงาดีวะ
แต่ว่าบ่ทันจวด
มา ตัวนี้กับแบงค์กันครับนี่แบงค์ด้วยว่าอันนี้แบงค์อ่ะ
สองเท่านะ
ตัวละ2เท่าเนาะ2ใบเท่าไม่รวมส่งนะครับสำหรับชุดลูกนก นกเขาชาวาเลยล่ะ
เอาช้า พันหาไว้ร่วมส่ง
นกเขาชาวาพันหาแล้วครับนี่ เชื่องเชื่องครับนี่นี่นี่ นี่ครับนกฝึกกันวะ
แม่น
นกฝึก ตัวนี้ก็ลูกเจ้าที่เด็ดโอ้ลูกนกน้องหลายเถอะวะ
อันนี้เป็น แม่นกป่า
แม่บ้าลอยวะ
แม่นแม่ป่า
ม่วงขาสีทอง
ต้องขาสีทอง ตัวแต่ว่ามันเป็นตัวแม่
วะนกแม่วะตัวนี้
แม่น
ตัวนี้ย่าบานกแม่
จวด
นกแม่ย่าบาลูกเจ้าที่เด็ดด้วยกัน
พัน
นกแม่พันหาบ่รวมทรงเนาะโอ้ลายงามๆเลยครับนี่
เป็นต่อเลย เขาเอาไปต่อได้3ตัวแล้ว
นั่นดี ตัวที่ ไอเรื่องซื้อไปแล้วล่ะเขาเอาไปต่อได้5-6ตัวเด้ไอ้ถามเพิ่นอยู่กูเกิดตัวนี้บ่
ตัวนี้ บ่ตัวนี้เป็นน้องอีก
ชุดน้องแม่นบ่ตัวนี้เด้
ตัวนี้ นกเพิ่นมา <laughs> เอาลูกนกเกี่ยวเอาไปเปลี่ยนมา
ลูก
ต้องโอกาสหายครับ
มันได้เจน เอากะ หาเทียมีคนมักเนาะคุณดีเยอะเลย
สอบถามได้
สอบถามได้ครับเดี๋ยวไปจอมึงตัวนี้ก็ออดดีแต่ว่า บ่ล่ะ สันปีกดิก
หอยสายไฟอะไรนั่นพี่สายไฟดำ
เดี๋ยวจอ
คู่กัน
มันว่ากันเนาะ โอ้ย้อนแสงมาทางนี้ ย้อนแสงมาทางนี้ วะ ตัวนี้นกฝึกนะครับในพะเนียด ตัวนี้พันหาร่วมทรงแล้วในพะเนียดนี่ หวัดดีครับ นั่นออดแล้วครับนั่น
ตัวนี้นกต่อ
ตัวนี้นกต้อวะ
แม่นนกต่อเพิ่น
ตัวนี้ว่าได้เปิดราคาวะ
บัวนกว่ามันขาดกัน
<laughs> หวัดดีเลยล่ะ สายหวัด อ๋อประมาณนี้ของเขาใช่ป่ะปล่อยมันว่ากันนี่เนี่ย เบิ้งตัวนี้ เบิ้งพะเนียดด้วยพะเนียด
เขาจะว่า
เนี่ยนกเขาใช่ป่ะเถน ว่างามดีว่ะ เถนครับนี่สั่งได้ครับผู้ใดมากแบบนี้ ครับน้องโทรมาถามเลยเนาะเดี๋ยวผมสิแปะเบอร์โทรน้องไว้เนาะ นี่ครับเถนนกเขาใช่ป่ะครับนกเขาใหญ่กับมีเห็นป่ะ ตัวนี้เด้ตัวนี้เพื่อจะจับขึ้นมันว่านี่
เจ้าขึ้นมาเสาลูกที่เด็ด
ลูกเจ้าที่เด็ดมีแต่ลูกเจ้าที่เด็ด
กับแม่นั่นแหละแม่ขันอยู่
เนี่ย กับแม่เฮียกัน
แม่01
ค่าร่มปลาเลยแม่นั่น ค่าร่มพอดีเลยเฮียกัน คือนี้ไม่ได้สายต่อดีเนาะลูกมาเล่เนาะ เจ้าที่เด็ดกับมาเล่ลอยเนาะ นี่ครับ นี่ใช้อีกแล้ว
ที่ว่า
นี่ครับนกแม่ครับ
แม่พันธุ์มาไหม
นี่คือแม่พันธุ์ของน้องครับตัวนั้น ตัวอยู่ในกรงครับส่วนตัวนี้นกทอเจ้าที่เด็ดดอก ก็เห็นกันไป2 EP แล้วนะครับจะสำหรับเจ้าที่เด็ดที่ไปครับผม ไปย่ำไหนสู่เจ้าที่เด็ดไปเคียเนาะ นี่ครับนก
วันนี้เอาตัวผู้ออก เนี่ยหาดีกว่า
เบิ่งนั่นที่ขาหนา ฮะคาร่มดีเอ้ยนกตัวนี้คาร่มปลาเนาะ เอาฟัง
เร็ว
อารมณ์ปลา
มันขึ้นนะครับ
เมียนพร้อมผสมแล้วนี่
แม่นพร้อม
ครับเสียงเจ้าที่เด็ด นี่ครับนกน้องครับประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งอีกชุดต่อไปเนาะ อยู่หน้ากันบ่
แม่น
ไปเข้าไปเบิ้งอยู่หน้าเลยครับบัดนี้ เอาครับอยู่ในบ้านเหลืออีกชุดหนึ่งเนาะ <laughs> นี่ครับนกเขาชวาครับ
ลูกนกเพื่อน
มูนี่มีแต่ลูกนกเนาะ กับพะเนียดเนี่ยโอ้พะเนียดแนวนี่ไหม
เอาบ่ล่ะ
ไหนเบิ้งดู พะเนียดนี่คืองามเดี๋ยววะ พะเนียดนกเขาชวาบ่นี่
แม่น
พะเนียดบ่วงบ่
บ่
เฮ้ยแบบนี้แก้วอ่ะคิง โอ้พะเนียดอันแบบอันประเทศอันนั้นแล้วนี่
เอ้ย
เฮ้ยเวลามันตบแบบไรบัดนี้ โอ้ พะเนียดแขวนมันว่าเพิ่น
แม่น
ต้องมีแนวแขวนหนีบ่
ใส่เสาก็ได้ใส่เสา ไปข้าง
นกเขาชวา ฮ่าพะเนียดแบบประเทศอันมาเลบ่หรือว่าประเทศเวียดนามอ่ะ
แม่น เวียดนามมา
เออแบบนี้งามเลยล่ะ แจ๋วอ่ะ มานั่งกับพับขึ้นดีบ่
แม่น
นี่ มีแบบนี้ก็มีเด้อครับผู้ใดสนใจก็สั่งได้เนาะ น้ำนอง สำหรับนี่ครับโปรเจกต์
สร้างไว้
สั่งไว้ครับนี่ยังก็เขาค้อนไม้
ก้อนบน
เนียดค้อนบนเนาะ นี่ครับ
อกไม่ตะโก
โอกไม้ตะโกนี่ใส่นานๆไปได้บ่ล่ะคิง
ได้
เห็นเนาะ น้องเฮ็ดงามดีเนาะเดี๋ยวรอชมตอนเสร็จเนาะ พะเนียดค้อนบนเนาะ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เนาะครับ หลังละ 1,100 รวมส่งแม่นเนาะ
ครับ
นั่นแหละ 1,100 รวมส่งเนาะสำหรับชุดพะเนียดค้อนบนเด้ พะเนียดอย่างอื่นเด้
เนี่ยจ้างเงินกัน
ก็ต้อง
ทำกันละ
ทักมาถามน้องได้เนาะครับนี่
ช่วยกัน
ครับตัวนี้
หน้าตัด
หน้าตาโอ้งามดีว่ะเดี๋ยวไปใส่บักทองแดงไงแจ๋วเลย ส่วนนี้ พะเนียด
นั่น
นกประหลอดเนาะครับผู้ใดสนใจก็
มาได้เขา ไปตามทางเขา
ตามสั่งเนาะผู้ใดสนใจก็สั่งน้องได้เนาะช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยมีเวลาไปเนาะน้องเฮ็ดงานด้วยกัน โอ้งามดีว่ะคิง นี่ ชุดนี้ก็ใบละจักบาทนะ
ถ้าเป็นไม้ไผ่ก็
ไม้ไผ่ 900 950รวมส่ง
950 รวมส่งปลายทางก็1,100เอ้ย1,050
1,050อันเป็นเหล็กลวดนี่เด้
ลวดก็750
750 รวมส่ง
ปลายทางก็850
ปลายทาง800เนาะ สำหรับเพนียดครับชุดเพนียดก็มีเนาะโอ้น้องเป็นสร้างเนาะ เดี๋ยวผมสิแปะเบอร์น้องไว้ให้เนาะครับ ใหม่มันเฮ็ดยากกว่าเนาะ
ยากนี่หักว่าซั่นได้ส่งเขาแล้วผมก็ต้องรื้อออกใหม่แล้วก็
แม่น เฮ็ดใหม่อีก
ไปตัดไม้ไผ่เหลาใหม่อีก เฮ็ดใหม่ขึ้นโครงใหม่ขึ้นใหม่
แต่ แม่นแต่ว่าคันเป็นสีแบบนี้มันสิ ดังนกอยู่ว่าแตกเนาะ
ครับ
เอาครับ ใครอยากได้ก็โทรมาหาน้องเลยเนาะ อันนี้นกเขาชวาครับ เอาครับประมาณนี้ครับไปเบิ่งนกอยู่หน้ากันครับบัดนี้ครับมาฮอดนี่แล้วนี่ลูกหมูนี่ยังลูกนกบ่นี่
แม่นลูกที่เด็ดเบิดเลย
ลูกเจ้าที่ครับเฉลยนกเขาชวาบ่ยังกัน
แม่น ตัวนี้พี่หมู่แต่ว่า ขามันขาดก็เลยบ่ได้ใส่ห่วง
เจ็บขา เอา ตัวนั้นดิ
ตัวนั้นก็
ห่วงขาหมู
ห่วงขาเบิดได้บ่
นี่ครับ ตัวนี้เด้นี่ ตัวนี้ตัวไหนนี่คู่นี่
ตัวนี้แม่ผล
โอ้อยู่ตัวผล
ตัวนั้นตัวที่ว่านกต่อเพนียดอ่ะ ที่เอาไปต่อกิ่งอ่ะ
ลูกผสม
ได้ลูกตัวนึง
นี่คู่นี่อยู่นี่1 2 3 4 5 6ล็อกหมดแล้วนี่วะ
เดี๋ยวจะมี คู่นี้เป็นคู่ผู้แม่ คู่นี้ผู้แม่คู่นั้นผู้ผู้แต่ว่าคู่นี้มันเลี้ยงลูกน้อย
คู่นี้เลี้ยงลูกน้อยอยู่ดิ
เลี้ยงลูกที่เด็ดตัวหนึ่ง
ตัวนี้ผูเอาไข่ใส่หมอบเล่นวะนี่
แม่น
มีไหม
แม่น
เดี๋ยวครับเอา ประมาณนี้ครับผมคลิปมันดียาวเกินไปเนาะ <laughs> หันมากอะสนใจตัวใดหรือว่าเพนียดหลังใดก็โทรมาหาน้องได้เนาะแม่นว่าคิง
ครับ
เบอร์ยังก็เบอร์อกลา
อัน064
064
332
332บ่
ครับ
064332แล้วก็
02
02นี่
021
021เดี๋ยวผมสิแปะเบอร์โทรน้องไว้ในคลิปแล้วนะครับเอาครับมานี่ครับผม มาไก่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ